อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับใครที่เบื่อผัดวุ้นเส้นแบบบ้านๆครับผมมีผัดวุ้นเส้นสไตล์เกาหลีกับเมนูจับเชขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาหั่นแครอทครับเริ่มจากหั่นเป็นแผ่นก่อนครับ จากนั้นครับเดี๋ยวเราซอยเป็นแท่งๆครับ ต่อด้วยเห็ดหอมครับ ต่อด้วยกระเทียมบุบครับ สุดท้ายครับเบคอนครับ ตอนนี้ผมเตรียมเครื่องครบแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาผัดกันครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ กระเทียมสับครับ ตามด้วยเบคอนครับ หอมใหญ่ครับ เพิ่มความเข้มข้นให้กับจับเชด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทอง เพิ่มความเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตาฉลากทอง น้ำตาลทรายครับ พริกไทยป่นครับ ใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ สุดท้ายครับใส่น้ำมันงาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ สุดท้ายครับใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจับเชหรือผัดวุ้นเส้นเกาหลีพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว